กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกทุกท่านเด้อจ้ะเด้อ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ้า อันนี้บ่ได้ อาเว้าก่อนนะพี่น้องเปิดคลิปบ่ได้ทำความสะอาดเด้อพี่น้องเจ้าหน่อย เอฟ ซี สิว่าน้องสลาขี้คร้านเฮือนหลังสีเขียวขี้คร้านบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าคร้านเพิ่นได้สิเลี้ยงกันใหญ่เนาะพี่น้อง เพิ่นได้สิมีอยู่มีกินหั้นนะก็มี บาง เอฟ ซี หั้นแหละว่าให้เขาเจ้าเนาะเราก็เว้าลัดเมียนก่อนเนาะ อันนี้เราสิ ให้ เจ้ดำกับน้องดีแท็กฮุบให้เราเราสิไปเก็บไว้ ทำ อ่าทำอิหยัง เฮ็ดปุ๋ยเฮ็ด ไว้หมักเฮ็ดปุ๋ยอันหยัง ลืมแหละ มันมีประโยชน์ตั่วพี่น้องใบไม้ ใบไม้แล้วก็เปลือกผลไม้ มาผสมผสานหมัก จักสูตรหมักจักสิเฮ็ดแบบใดแหละ โอ๊ยมันเหี่ยวลูก
สบายดีพี่น้อง
<laughs> จักหน่อยพี่น้องย้านพี่น้องว่าอ้าย ทำไมขี้เกียจจังว่าสิว่าบ่แม่นนะพี่น้องอันนี้อันนี้ฮุบเอาใบไม้ไปเฮ็ดอันปุ๋ยชีวภาพอ้าวน้องมินนี่ ตกลงน่ะได้อยู่ตินะ ข้าวโพดนะถุงห้าพันนะ บ่เอาบ่ให้ก็บ่เอาอีหลีแหล้วเนาะ ซื้อบักโพดซอยพ่อค้าก่อนไปห้อยไว้ลูก อืม หาเวียกให้เจ๊ดำก่อน ให้เจ๊ดำลดหุ่นให้มันเหลือแต่ซี่โครง <laughs> มันหนาวให้เจ๊ดำออกกำลังกายหน่อยพี่น้องคันบ่ออกกำลังกายผนังสั่นอยู่บืดๆอยู่ <coughs> อันที่ซุเฮามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินเองล้างเองกวาดเองเนาะพี่น้องถ้าบ่เฮ็ดเองกวาดเองล้างเองก็ไผสิเฮ็ดเนาะพี่น้องของกินเอง แบบว่าเราก็ย้านเขาว่าให้เขาเจ้าเนาะจั่งใดเจ้าของบ้านขี้คร้านว่าสิว่าบ่แม่นนะพี่น้องเอ้ย ก็แค่ช่วยๆกันเนาะมาแล้วก็ อยากช่วยก็ช่วยกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินล้างถ้วยล้างบ่วงปัดเรือนปัดชานก็ได้ อันสิไปเฮ็ดหมักปุ๋ยชีวภาพ ครั้งแรกในชีวิตสิลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเอ้ย เออเหยียบลงจั่งซั้นล่ะลูก อ้าขี้ นั่นไงขี้ กวาดออกสิคะ โอ้ผักสะคอนน่ะมามื้อใดก็อิงติ่งอิงติ่งอยู่เฮ้ย
อืมเป็นที่ยังไง
เดี๋ยวเรามาแล้วก็อันนั้นแหละ เอาออกอันนั้นน่ะ เศษขยะน่ะ
คั่วในข้าวเนาะ
มึงกินข้าวกันยังเฮ้ย
ก็ปิ้งเขียดเอามาปลูก
ไปหาว่านนี่นะ
อืมก็เขียดเขาเอามา
อืมไผเอามาน่ะ
เรียก
อืม เคยผู้ไทยว่ามาเมื่อคืนได้ยินเสียงว่าซั่นมันเว้าสู่มึงฟังอยู่
เอา
เขาน่ะเข้าเบิดแล้วเพิ่นว่ายังแต่ข้อยลงคลิปคั่นโฆษณาอยู่ผู้เดียวเพิ่นว่า
เริ่มบาดมาอย่างแบบ
อืม
มากัน
อืมมาก็คือเห็นคือเห็นคนนี่นะพี่น้องแบบ หั้นนะคือ อันหมามันอันนั้นแหละพี่น้องมันมันเห็นคน แบบเราร้องมันแล้วมันสิคลานมาหาแล้วมันร้อง เคยผู้ไทยก็ขนลุกวาบว่าซั่นอุ้ยป้าเอ้ยว่าซั่น มาส่งอะมาส่งไอ้หำแหล่ว่าซั่น
ทำเลยก็เอาว่ามาหา
หวานเฮ้ยเออหวานเผือกกูนะ เออซาว่าไปขอเอาเผือกเรามาเฮ็ด หวาน มึงก็บ่เฮ็ดกินจักเทื่อเนาะดำ ที่จริงก็เผือกก็เผือกเจ๊ดำมาแหละเอามาในหัวห้องน้ำเราน่ะ เอามาหลายปีแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ เตรียมหยัดลงลูกล่ะ ตีนเหยียบลงลูก
เป็นเรา
บ่เต็ม เออเหยียบลง อืม
เจ็บเจ็บ อืมว่าป้าฮะก็เป็นมาแต่เที่ยงได้นี่ อันนี้ได้ว่า
ตาหาเรื่องเออหูหาเรื่อง <laughs>
ที่นา น้องที่แขกออกมานะคะว่านะคะเอาทำเลย ว่าป้าว่าสิมาเอง
อืมตะกี้น้องดีแท็กก็ไปชวนหำแหล่เพิ่นว่าบ่มาน้องดีแท็กก็ออกมาผู้เดียว
มาแล้วแหละพวกเพิ่นถือย่ามบ้า
อืมๆ
บอกว่าย่ามบ้านน่ะหลอกป้าในเด้อช่วยเล่าคอยนะ
อืมนั่นน่ะเฮ้ยหน่อไม้น่ะเก็บซะเลยมันเน่าคือกัน
ไปจับกระมุยหลักมะพร้าวให้แน่ว่ะ
นี่กาบหน่อไม้นี่ก็เอาโลดหำ ไผเอาหน่อไม้มาถิ่มน่ะบ่ บัดแล้วเพิ่นคือหาตาตี่
ไปจับกระมุยหลักมะพร้าวเด้อว่ะ
อืม มื้อนี้
เออที่เรา
ได้ยินว่าหัวหน้าอั่นหัวหน้าสิมาได้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ที่เราไปเบิ้ลหาอะไรป้าเลยว่ะค่ะ
มาเบิดว่าซั่น สิมาเบิดทั้ง มาเบิดว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย เจ๊ดำก็นึ่งข้าวรอว่าซั่น เห็นเจ๊ดำมันกำลังสินึ่งนึ่งข้าวแล้วพี่น้องค้างข้าวไว้ ให้เจ๊ดำมากวาดใบไม้ให้จักคราวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิกวาด
บอก
เอาบักหำเอามาจักสอบนี่นะ
สี่
ยัดซะอีก
เต็มแล้ว
อุ้ยส่ำนั้น เออ เออแนวนั้นก็สิว่าเต็ม
เต็มแล้วแล้วมันหมัดยาก
อันนี้เราเคยเราเคยเห็นอยู่พี่น้องเราไป ปีน่ะเราไปเอาใส่อีกลูกเอาใส่อีก ปีน่ะเราไปดำนาพี่น้องเอ้ย รับจ้างหลายปีแล้วแหละแต่เราบ่ทันได้น้องดีแท็กบ่หรือว่าได้แล้ววะ ไปดำนารับจ้างอยู่ภาคของเห็นเขาเจ้าหมักปุ๋ยชีวภาพเนาะมีใบไม้เปลือกไม้ เขาเจ้าแช่ใส่น้ำหั้นนะเป็นสิเป็นน้ำดำดำแล้วก็มีกลิ่น
ก็เปลือกมาก ก็ไป
เปลือกมันใส่เฮ้ย เออก็กูนี่แหละเป็นคนถอกของกูลืมเฮ้ยเนาะ
บักละลาย
หลายอีหลีหั้นแหละ และข้าวเลาก็งามอีหลี จักอยู่บ้านใดน้อไปกวดเอาน่ะ เอิ้นไปดำนาปีนั้นมีบ่าวบอยนำใดไปนำกันน่ะปีนั้นน่ะ หลายคนนะคนในบ้าน บัดแล้วจั่งไปขอตอกนำสาวติ๊งลูก ปะไว้หั้นซะก่อน เออ บัดแล้วขอตอกนำสาวติ๊งมามัด <coughs> ใบไม้น่ะหลายพี่น้องเอ้ย ใบไม้อยู่ไสก็หลายเพราะว่ามันยามลมเนาะ มันหล่น อยู่ไสมีต้นไม้ก็มีใบไม้อยู่หั้นเนาะพี่น้อง เป็น แต่ว่าอยู่เถียงเราน่ะมีแต่ต้นม่วงมันใบมันบ่ค่อยหล่นพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านก็บ่มีต้นไม้ มีต้นยมแล้วก็กวดออกมาแหละพี่น้องเทื่อหนึ่งได้ถุงบักใหญ่ใหญ่ ใบยม ปะมันแล่นน่ะลูก อีลำนำน่ะ
ลำลำนั้น
เฮ้ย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 ลำนำลำนำเฮ้ยสั่งดิ
กินข้าวน้อยเดียวได้นี่
อืม มันเขี้ยวน่ะ
กูจะเอาลงไปแล่นแล่นนี่น้ำไก่เลย
เอาฮุบลูกฮุบ
แม่เราว่าชื่อตั้งชื่อมันใหม่
เจ้าลงไป
อืมก็อีลำนำเฮ้ย
บ่ ตั้งชื่อมันว่า
ชื่อว่าจั่งใดลูก
อี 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 อีหมี
อีหมีแนวใดสะคอนสิหายซะแล้ว
ตั้งชื่อมันว่าอีดำ
เอออย่าเฮ็ดกับมัน อีดำนั่นเด้อปลาดำหั้นน่ะ
อีลาว
อีลำนำนั่นแหล้ว งามแล้วชื่อมันอีลำนำ เห็นแล้วไก่น่ะดำ
อืม
ฮะ เว้าแล้วว่าขโมยลักไปคนบ่นอนเถียง ไว้ว่าแท้ผู้สิซ่อมลักก็ได้ วานนี้เจ๊ดำว่าไก่เสียว่าซั้นแท้มันไปหาเลาะ
ก็ได้เอาไก่เคี่ยวจะไปนอนรักโยนเหรอ
โอ้ กูว่ามึงสิได้หลายดอกอยู่ดอก <laughs> นอนดักเจอมาลักไก่มึงสิได้หลายดอกอยู่ดอกเนี่ย
มันมาละไก่จับมันมันนักๆเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> คือบ่เอาซะนี่น่ะ
มันมาเอาไก่กับตลาดนะ
อืม สิเมี้ยนมันก่อนเนาะ
มันก็ต้อง เดี๋ยวเนาะ เพราะว่าที่ให้ จะเอาประคำให้ที่ตัวเขา
ตอนใด บักเจ้ยมาเอามึงนี้
ต้นว่าแต่เจ้า
เนี่ยเหยียบลงลูก บ่แม่นมันปาให้เอิ้นบ่ซะ สิไปวันเกิดน้องแทนว่าซั้นมื้อนี้ โทรมาเมื่อเช้านี้ย่าย่า เอาอีร้อยมากินเค้กเด้อว่าซั้น วันเกิดน้องแทนจอมมึน อันสิเป็นใบเลียงพี่น้องเอ้ยแต่ทางฝั่งไทยจักสิเอิ้นใบหยังเนาะ แต่ในสวนก็บ่มีเด้เนาะเฮ้ยเนาะ
มันค่านี่ดิ
เออมันคาตะนาง
บ่ค่าตะหนางลองมึงดู
แปลนแปลนเด้อพี่น้องในสวน
บ่ค่าตะหนางมันกำลังอยู่ที่วันเสียนี่
อือ มึงปลูกแล้วผักหอมเปรย์น่ะ อีแม่ว่าคือบ่เอามาปลูกแหน่ลูกว่าซั้น เพราะว่าของกูน่ะมันเป็นผักหอมเปรย์ใหญ่เด้อเฮ้ยในเรือนน่ะ ของยายเงิงก็เป็นหอมเปรย์น้อย
มันไปใหญ่แล้วแซ่บ
มันบ่หอมเท่าหอมเปรย์น้อย ผักชีใบเลื่อยหั้นเด้พี่น้อง บรรยากาศดีดีเด้อ มื้อนี้มีแดดให้พิงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อือ เด้กาบมะกะโพดน่ะถิ่มให้หยังนี่นะ กาบผลไม้ เกอะ ตีนเหยียบลงลูก เก็บไว้หลายหลายบ่ติพี่น้องเอ้ยใบไม้น่ะ ถ้ามีเวลาเราก็สิมาเก็บมากวาดเอาเนาะ มาเอาตอนบ่ได้ถ่ายคลิปได้หยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ผลงานจักหน่อยเนาะพี่น้อง พัดตั้งแต่จกหนองแล้วก็บ่ได้ไปรีวิวรีวิวเลยพี่น้องก็ยังท่า สั่งลักหัวเขาเจ้ายังกำลังสิอ้อม อ้อมแล้วจั่งสิปลูกเครื่องพังใส่พี่น้องเอ้ย เครื่องปลูกเครื่องพังใส่ ถ้าบ่อ้อมไปปลูกใส่นะสิเหลือแต่ตอ
ต่อกับบ่เรือ
ตอก็บ่เหลือ งัวมันแสงพี่น้องเอ้ยบ่จักงัวตัวเองบ่จักงัวชาวบ้าน เพราะว่ายามแล้งน่ะปล่อยเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
แล้วค่ำมาน่ะเขาสิมาเองได้พี่น้องเอ้ยงัวน่ะ เขาสิมาเองค่ำมาเราก็ออกมาผูกมัน แต่ยามฝนน่ะปล่อยบ่ได้แหล้วเพราะว่าเฮ็ดนากัน เพราะว่านาบางทุ่งมันก็บ่ได้อ้อมรั้วเนาะเฮ้ย
อืม
มันปล่อยบ่ได้ยามฝนน่ะ มีแต่ผูกเลี้ยงตามเดินตัวเอง <coughs>
ได้คนเราแล้วเขาปล่อยสบาย
คันงัวคันเรามีเดินใหญ่ใหญ่แล้วเราอ้อมรั้วเมี้ยนแล้วปล่อยเข้าหั้นน่ะสิสบายเนาะเฮ้ยเนาะ งัวน่ะ เราบ่ต้องเลี้ยงยามฝน ยามฝนน่ะเราผัด คันบ่มีหญ้าให้มันผัดเกี่ยวตามไร่นาคันนาน่ะเนาะเฮ้ยเนาะ เกี่ยวแล้วก็จูงกิน
อ่า
คือว่านะคันเราอยากได้เพิ่นอยากเลี้ยงเพิ่นเราก็ต้องเพียรเอาอิหยังก็ได้ เหมือนกับต้นไม้หั้นน่ะพี่น้องเราปลูกเราก็ต้องรดน้ำเนาะ ถ้าเราแพงมัน รดน้ำพรวนดิน <coughs> เดี๋ยวสิให้บักหำออกไปหุบเอาอีกทางใต้น่ะหลายอยู่ใบไผ่ เดี๋ยวสิซื้อก้อนบล็อกมาก่ออ้อมอ้อมไว้แล้วไปเทไว้หั้น ปูนก็ซื้อมาจักสองสอบ
เอาน้ำรดมะนาวบ่เฮ้ย
เออ เอาน้ำรดให้มันเน่าหรือว่าอิหยังแหละก็ต้องเรียนรู้ไปซะก่อน เองก็ยังบ่รู้คักเลย เพราะว่าเราต้องเรียนรู้เบิ่งอยู่ในหม้องเขาสอนหั้นแหละมันมีอยู่ มันก็มีประโยชน์เดะเฮ้ย ไคกว่าเราถิ้มล้าล้าได้ เป็นแบบพวกเศษอาหาร พวกกากผลไม้หั้นนะเฮ้ย
อืม
ของแนวมันเน่าเนาะ เน่าไปมันก็เป็นปุ๋ย มันก็ดีต่อสุขภาพเราอีกบาดนี้ ไคกว่าเราเอา เอาปุ๋ยมาหว่านแบบ อันมีสารเคมีหลายอันนั้นน่ะ อันนี้บ่มีสารเคมีพี่น้อง
ถ้าผู้ชายน้องเจอคือว่าบ่เห็นสารเคมี
ปลอด <laughs> แซ่บเสย ปุ๋ยบ่จักกันปุ๋ยบ่จักพิสังซะมาปีเนาะเฮ้ย
หาหกหมู่บ้านที่บ่
อืม เอ้า แม่นหยังล่ะบาด
เห็นแล้ว
ไปเอามาอีกลูก
คือว่าหาหกหมู่บ้านบ่เห็นว่าสารเคมี
อืม
มีแต่แซ่บซื่อ
แซ่บเสยหยังวะ โอ้ยน้องสละเพิ่นกวาดแปลนไปแล้วแถวนั้นเพิ่นแปลนเด้อ
อืม
มันแปลนก็คือว่าแหละพี่น้องใบไม้
นี่แหละยังนำไปเลยแหละ
มันก็รกของเก่า เอามาถุงยางตัวน่ะกระสอบตัวนั้นน่ะ เอาแนวใบไม้เนาะอยู่กับธรรมชาติต้นไม้ต้นตอก
โอ้ย ใบไม้เบิดน่ะบ่เป็น
แม่น มันก็รกของเก่า รกก็อย่างมันเนาะพี่น้องเนาะ แค่ใบไม้ซื่อ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ช่องเจ้สายแดกพี่น้อง มื้อนี้ก็มากวาดใบไม้ เว้านัวหัวม่วนเล็กน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวบอยสิลงมามื้อนี้ลงมาเบิดซุคนว่าซั่นเนาะ สบายดีเด้อ